สวัสดีค่ะ ก็จะพามาชมอ้อยด่างนะคะ แดงดำฮาวายหรือว่าอ้อยแดงเขียวฮาวายนะคะ เพราะว่าตรงสีของลำอ้อยเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เขาจะมีแถบตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าถ้าหาก เราลอกกาบแล้วเนี่ย สีของเขาจะค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ จนจะใกล้เคียงกับสีดำเลยเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะเห็นชัดไหมนะคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นอ้อยที่โดนน้ำฝนนะเนี่ยค่ะ คืบหนึ่งเลยนะคะ จะเป็นอ้อยที่ได้รับน้ำดีนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นอ้อยที่กาบด่างนะคะ ให้ดูกาบ นี่ค่ะ กาบเขาจะด่างแบบนี้นะคะ แล้วก็บางใบก็จะมีใบด่างด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะด่างแบบนี้ทุกใบเลย แต่เพื่อนๆจะต้องไปหาว่าข้อไหนที่จะเป็นกาบด่างแล้วก็ ใบด่างนะคะ ส่วนใหญ่ก็ จะไปตัด แล้วก็ลองชำดู นี่เจอบางข้อที่เป็นใบด่าง แต่ว่ายังด่างไม่ทุกข้อตานะคะ ก็ต้อง ลอง มาปลูกกันดูนะคะเนี่ยค่ะ แต่เป็นอ้อยอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ เปลือกก็ไม่ได้หนามากนะคะ แต่ว่านี้ยังไม่เคยชิมน้ำ เพราะว่ายังไม่เคยไว้ถึงแปดเดือนนะนะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจก็สอบถามได้ที่ทาง ไลน์ นะคะ N U Y Z I K A ค่ะ หรือว่าสอบถามมาทางข้อความได้นะคะ เป็นอ้อยทางสายพันธุ์ทางฮาวายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ นะคะ ด่างนี่กลับทุกด่างนะคะ สำหรับคนเล่น อ้อยด่างก็เป็นอีกตัวที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะนะคะ เพราะว่าสีสันของลำนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เพราะเป็นสีแดง อันนี้ไม่ได้ลอกกาบบดนะ นะคะ ไว้ส่งจะได้มีตานะคะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้นี่ก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ